ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราว ลูกมาไกลมาก ยินดีกับความสำเร็จ ทุกเหตุการณ์ สู้ต่อไป หนทางยังอีกยาวไกล ที่เราจะต้องยืน ระยะยาวให้ได้ นี่คำพูดของบอสโจนะครับ ที่บอกกับน้องอุ๋งอิ๋ง ว่าทุกมื้อนี้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก บ่ว่าสิเป็นเพลงล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งเข้าห้องอัด สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้ว เลือกเขาสาอ้าย กว่าสิได้นะครับ จนต้องเสียน้ำตา ซึ่งมันเป็นเพลงที่ยาก แล้วก็ บอสนะครับ หรือว่าครูบาอาจารย์นะครับ เพิ่นบ่ได้ให้ผ่านง่ายๆนะครับ นี่แหละครับ คือความยากของเพลง แต่ละเพลง บ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆ หลังจากมื้อที่สองนะครับ ที่เข้าห้องอัดเสร็จสิ้นนะครับ ใช้เวลาไป ชั่วโมงกว่าแน่นะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง ก็เฮ็ดสำเร็จนะครับ ก็ด้วยความ แอบแบ๊วหรือใสๆของน้องนะครับ ก็ดีใจเนาะครับ ว่าตัวเองเฮ็ดสำเร็จ แล้วก็ เอ็ม วี นะครับ ก็เรียบร้อยเดี๋ยวบ่โดนนะครับ เดี๋ยวแฟนคลับเฮาก็สิได้ เห็นมิวสิกวิดีโอเพลงนะครับ ที่สิออกมา ท่ามกลางความดีใจนะครับ ของทีมงาน ที่ได้เห็นพัฒนาการของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จากนักร้องโนเนม กลายเป็นนักร้อง สาวหมอลำดังนะครับ ฤกษ์ดีนะครับ ที่สิปล่อยเพลง เลือกเขาสาอายนะครับ ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ เวลาเก้านาฬิกา ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานี่แหละครับ ตอนนี้นะครับ แฟนคลับก็ให้ความสนใจ อย่างอื่นด้วยนะครับ นักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับ บ่ว่าสิเป็น ห้องพัก ที่มานอนรออัดเสียงนะครับก็หมายเลข สิบสี่ คือกันนะครับ ทุกอย่างนะครับ ตอนนี้คนมองไปเบิดแล้วครับ นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ก็บ่ฮู้ว่า มันสิ ถูกหรือบ่ถูกนะครับ ก็วัดดวงเอาครับ เพราะว่ามันก็ แนวนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ บอสโจเฮานะครับ ก็บอกว่าอยากให้ได้ จักสองล้านวิวนะครับ มื้อเดียวนี่ สิเฮ็ดจั่งใดสิได้ ซื้อ iPad นะครับ ให้น้องอุ๋งอิ๋งว่าจั่งซั้นนะครับ เฮาก็รอลุ้นว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่สิได้ iPad บ่ครับ ทีมงานนะครับแฟนคลับสุผู้สุคนซอยกันเชียร์ซอยกันแชร์ เป็นแรงใจให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สิมีน้องแคตตี้ มาใหม่นะครับ อาจสิรุ่นราวคราวเดียวกันกับน้องนะครับเดี๋ยวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับ น้องแคตตี้นะครับกัลยา ลูกทุ่งสาวนะครับ ตอนนี้อายุสิบแปดปีนะครับ จากบ้านนาดีนะครับตำบลนาคำอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะครับ สิมาเข้าสู่แก๊งปลาลูกคอกว่าอย่างนั้นนะครับ ก็สิเป็นด้วยเสียงเสน่ห์น่ารักเสียงพุ่งออร่าก็บ่ธรรมดานะครับแถม เป็นนักร้องวงโปงลางนะครับประจำโรงเรียนนะครับ ขึ้นเวที สดๆอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็เป็นคนที่ น่ารักนะครับ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ม หกใกล้จบแล้ว นะครับ ก็เคยประกวดงานศิลปะหัตถกรรมของโรงเรียน ได้เหรียญทองระดับชาตินะครับ แล้วก็ประกวด ชิงถ้วยงานมรดกโลกบ้านเชียง ได้รองชนะเลิศนะครับอันดับสอง ใส่เพลงรักเพลงคิดถึงของแคทริยามาลาศรีว่าจังสันนะครับ แล้วก็ฮักล่าที่ผาแต้ม หนูบ่เคยประกวดรายการทีวี อยู่กับแม่สองคนนะครับว่างๆก็เลี้ยงงัว ตอนนี้มีงัวอยู่แปดตัวว่าจังสันนะครับ ก่อนไปโรงเรียนก็ต้องเอางัวไปล่าม ปกติบ่ได้รับจ้างร้องวงไหนประจำนะครับร้องวงหมอลำซิ่งแถวหมู่บ้าน ถ้ามีงานก็มีผู้ใหญ่ให้ไปร้องก็ได้ค่าตัวสามร้อย ห้าร้อยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลยมองว่าเรียนจบแล้ว ไม่ได้ไปเรียนต่อ ซึ่งหนูนะครับก็มีพรสวรรค์ทางนี้ก็เลยไปสมัครเบิ่งว่า ว่าครั้งแรกไปร้องสดให้พ่อโจฟัง งานที่อำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี ไม่ได้ร้องบนเวที ครั้งที่สองพ่อโจโพสต์ให้ไปร้องที่อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี ร้องใส่ดนตรีสดบนเวที เพลงสอเขียนคิ้ว แล้วก็ฮักล่าที่ผาแต้ม ก็ได้รับเสียงปรบมือเต็มเลย แม่ๆถ่ายวิดีโอหน้าเวที ทีมงานก็อัดคลิปไว้ พอโจมาถึงทีมงานบอกยังไงก็ผ่าน หนูก็เลยสาธุขอให้รับหนูอีหลีเด้อ พอโจรับดีใจมากเลย บ่คิดว่าจะรับปุ๊บปับมาก พอโจให้ไปเจอที่กุมภาวาปี หนูไม่เคยสมัครกับวงไหน สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือวงแรก ก็เลยจะเป็นทีมปลาลูกคอกของสาวน้อย เพิ่นบอกว่าขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจ แล้วก็ได้โอกาสมาแล้ว จะทำให้ดีที่สุด เดี๋ยวพี่น้องนะครับคอยจับตาดูว่าน้องแคตตี้นี่สิเสียงดีน่ารักสดใส เพิ่นบอกว่าอนาคตบ่ธรรมดาแน่นอนนะครับ กสิมาให้จับคู่กันนะครับกับน้องอุ๋งอิ๋งบ่ว่าสิผู้ใดนะครับเฮาก็ให้การสนับสนุนบ่ว่าสิน้องมาใหม่หรือว่าจังใดนะครับ แฟนคลับสุผู้สุคนก็ซอยติดตามซอยเป็นกำลังใจให้นะครับบอสโจเพิ่นเบิ่งแล้วนะครับว่าน้องสิมีความสามารถจริงๆ เพิ่นถึงรับไว้นะครับ เพิ่นให้โอกาสทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็บ่ว่าตาอีหยังนะครับ แฟนคลับที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ สิบสอง ล้านตอนนี้ก็หอบเงินมาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้นี่แหละครับ ผู้ใดบ่เชื่อนะครับอย่าลบหลู่นะครับแม่ฮันนี่นะครับ ถือว่าเพิ่นเป็นผู้ให้โชค แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็คือกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสริมกันนะครับ ระหว่างน้องอุ๋งอิ๋งกับแม่ฮันนี่อย่างที่คนคิดล่ะครับ จังว่าสิเป็นจังไดก็รอติดตามนะครับ งวดนี้วันที่ สิบสาม นี้น้องอุ๋งอิ๋งสิจับลูกปิงปองบอนะครับ ช่วงนี้นะครับ ไปไสก็น่ายินดีกับบอสโจบ่ว่าสิเป็นรางวัลที่สิได้รับนะครับ หรือว่าไปแสดงหม่องใดนะครับ เก็บบัตรแค่ใบละร้อยนี่ก็ได้เป็น สองล้านสบายนะครับ คนนี่หลายแฮงนะครับ อยู่ที่อุดรนะครับล่าสุดนะครับ จนบอสโจนะครับก็ได้บอกว่าวัดแตกบ่แม่นวิกแตก คนทะลักจนล้นสุดๆ งานนี้ห้าสองต้องมีส่วนแน่ นี่แหละครับ คือความหวังของแฟนคลับนะครับ บางคนนักเสี่ยงโชค เดี๋ยวรอติดตามนะครับ วันที่ สิบสาม นี้น้องอุ๋งอิ๋งสิไปรำถวายนะครับ แม่ฮันนี่นะครับและสิบสี่กับปล่อยเพลง เตรียมโทรศัพท์นะครับ กดไลค์กดแชร์ซอยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ